พี่น้องแม่มันเห็ดอีหยังนี่ สวัสดีค่ะ อุ๊ย นี่มันเห็ดอะไรอะ ดูดิ ฮะ กำลังออก ฮะ มันเห็ดกินได้เปล่าอะ ฮะ แต่หอมมากเลยนะคะ ฮะ กินได้เปล่าอ่ะ แต่มันมีกลิ่นหอมนะ แต่มันมีกลิ่นหอมมากเลยนะ ดูดิ ไม่กล้าจับด้วยอ่ะ ให้ดูใกล้ๆ มันเป็นป่าเห็ดนะคะเพื่อนๆ เดินหาเห็ดโคน แต่มาเจอเห็ดอันนี้ ไม่แน่ใจกินได้หรือเปล่านะคะ ปล่อยเขาไว้ก่อนนะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ใครรู้บอกด้วยนะคะ เยอะมากเลยอะ